ปิยบุตรส่งกำลังใจให้รังสิมันต์ โรมถูกฟ้องปิดปากกรณีอภิปรายไม่ไว้วางใจ เปิดโปงป่ารอยต่อ เครือข่ายประวิตร นายปิยบุตร แสงกนกกุล อดีต สส.พรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า วันนี้รังสิมันต์ โรมเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา ฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ซึ่งมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ จากการที่รังสิมันต์ได้ทำหน้าที่ สส.อย่างเต็มที่เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2563 หลังเกิดปัญหาการบริหารจัดการเวลาการอภิปราย จนทำให้สส.อดีตพรรคอนาคตใหม่ที่เพิ่งถูกยุบพรรคไปไม่กี่วันในขณะนั้นไม่เหลือเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีคนที่เหลืออยู่เลย อดีตสส.พรรคอนาคตใหม่จึงย้ายสถานที่มาอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาต่อที่บริเวณจุดแถลงข่าว โดยรังสิมันต์ โรม ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เปิดเผยเครือข่ายประวิตรป่ารอยต่อว่าคือการก่อเกี่ยวกันของกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ ทั้งกลุ่มที่ถืออำนาจรัฐและกลุ่มที่ถืออำนาจทุน การร่วมกิจกรรมของมูลนิธิป่ารอยต่อเสมือนเป็นตั๋วสำหรับการเข้าไปสู่ประวิตรคลับ การอภิปรายของรังสิมันต์คือการทำหน้าที่ของสส.เพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐมนตรีด้วยความมุ่งมั่นที่จะพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นหลักสำคัญของระบบรัฐสภา นอกจากนี้การอภิปรายของรังสิมันต์ถือเป็นการใช้เสรีภาพในการแสดงออก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตย จึงเห็นได้ชัดว่า การฟ้องหมิ่นประมาทของมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดต่อรังสิมันต์ในครั้งนี้ถือเป็นการฟ้องปิดปาก เพื่อเพิ่มภาระการต่อสู้คดีให้กับผู้วิพากษ์วิจารณ์ เพื่อมุ่งให้หยุดการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ผมรู้จักรังสิมันต์มานานแล้ว ตั้งแต่สมัยเขาเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และผมยังเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่นั่น เห็นเขามาตั้งแต่เป็นนักศึกษา เป็นนักกิจกรรมต่อต้านรัฐประหาร 2557 รณรงค์เรื่องประชาธิปไตย และสิทธิมนุษยชน จนต้องเข้าคุก และมีคดีติดตัวหลายคดี จนวันนี้ได้รับเลือกตั้งจากประชาชน ให้เป็นผู้แทนของพวกเขา ไม่ว่ารังสิมันต์จะเปลี่ยนบทบาทสถานะอย่างไร แต่ความตั้งใจ มุ่งมั่น และความกล้าหาญของเขาในการเผชิญหน้ากับความอยุติธรรม ยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ชื่อของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นของร้อนที่สุดในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา กว่าจะได้ยืนยันว่ามีชื่อพลเอกประวิตรอยู่ในกลุ่มรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายด้วย เราต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ระหว่างทางก็เจอการกดดันจากหลายทิศทาง และด้วยอำนาจอิทธิพลของพลเอกประวิตร สสคนไหนที่จะอภิปราย ก็คงต้องรับภาระหนักอย่างแน่นอน ผมถามรังสิมันต์ว่าพร้อมรับความเสี่ยงไหม เขายืนยันหนักแน่นว่าพร้อม ผมเห็นเขาทำงาน เตรียมข้อมูล ซ้อมอภิปรายอย่างหนัก ก็อยากเห็นเขาแสดงบทบาทผู้แทนราษฎร อภิปรายกล่องดวงใจของระบอบคสช.เพื่อประโยชน์ของประชาชน ให้ประชาชนได้เห็นว่าระบอบคสช.นี้ดำรงอยู่ได้ด้วยอะไร จนมาถึงวันสุดท้าย เขากลับไม่มีโอกาสอภิปราย แม้กระทั่งขอชี้แจงเหตุผล ขอเวลา ประธานในที่ประชุมก็ยังไม่ให้โอกาส อาจมีใครหลายคนกระหยิ่มยิ้มย่องดีใจว่าทำภารกิจสำเร็จ เซฟกล่องดวงใจของระบอบคสช.ได้ แต่ความดีใจโล่งใจนั้นแลกมากับการที่ประชาชนไม่ได้โอกาสฟังอภิปรายเปิดเผยเครือข่ายพลเอกประวิตร ดังนั้นเพื่อไม่ให้ประชาชนเสียโอกาสนี้ และเพื่อมิให้ผู้ที่สมรู้ร่วมคิดในโครงการเซฟประวิตรจากการถูกอภิปรายทำสำเร็จ รังสิมันต์จึงเอาตนเองเข้าเสี่ยง อภิปรายนอกสภาที่จุดแถลงข่าว ใครที่ติดตามการเมืองไทยคงทราบว่า การอภิปรายนอกสภา ผู้อภิปรายเสี่ยงที่จะถูกฟ้องมากกว่า เพราะไม่มีเอกสิทธิ์ความคุ้มกันได้มากเท่ากับการอภิปรายในสภา แต่รังสิมันต์ยืนยันกับผมว่าเขาพร้อม เขาบอกว่าหลังจากเขาออกมาต่อต้านเผด็จการคสช.จนเข้าคุกมาหลายครั้ง มีหลายคดีติดตัว นั่นทำให้เขาผ่านพ้นความกลัวมาหมดแล้ว สื่อมวลชนหลายสำนัก ปฏิบัติหน้าที่ของสื่อที่ดี ถ่ายทอดไลฟ์ผ่านทางเพจ Facebook จนจบ ประชาชนเข้ามาดูจำนวนมากและยังมีสื่อที่กล้าหาญเชิญรังสิมันต์ไปสัมภาษณ์ต่อในรายการ เป็นไปดังคาด รังสิมันต์ถูกร้องทุกข์กล่าวโทษในความผิดฐานหมิ่นประมาท ประเทศนี้ใครอยากที่จะมีอำนาจ ครองอำนาจใช้อำนาจแต่ไม่อยากถูกวิจารณ์ ไม่อยากถูกตรวจสอบก็มักเอากฎหมายหมิ่นประมาทมาเป็นอาวุธปักหลังคนอื่น ผมขอให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ร่วมกันให้กำลังใจ สนับสนุนรังสิมันต์ โรมผู้แทนราษฎรที่ปฏิบัติหน้าที่ผู้แทนของพวกท่านได้อย่างกล้าหาญ ในอุปรากรเรื่อง Marriage di Figaro มีตอนหนึ่งที่ฟิกาโรกล่าวว่า ปราศจากเสรีภาพในการตำหนิติเตียน ก็ไม่มีซึ่งคำสรรเสริญเยินยอ ศาลยกฟ้องธนาธรฟ้องกกต.เร่งรัดเอาผิดคดียุบพรรค ปมกู้เงิน 191 ล้าน ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง วันที่ 2 เมษายน ศาลมีคำสั่ง คดีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ และพรรคอนาคตใหม่ ร่วมกันเป็นโจทก์ที่ 1-2 เป็นโจทยื่นฟ้องนายเกรียงศักดิ์ ม่วงอ่อน ประธานคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนคดียุบพรรคอนาคตใหม่ นายนิยศ ดำรงประภักดิ์ นายสุชาติ เพชรอาวุธ ทั้งสองเป็นกรรมการสืบสวนและไต่สวน พันตำรวจตรีจรุงวิทย์ ภุมมา เลขาธิการกกต.นางสุกัญญา รัตนาคิน พลโทสมชาย ชัยวนิชยา พันตำรวจเอกชนะชัย ลิ้มประเสริฐ ทั้งสามเป็นคณะอนุกรรมการวินิจฉัย นายอิทธิพร บุญประคอง ประธานกกต.นายสันทัศน์ สิริอนันต์ไพบูลย์ นายธวัชชัย เทิดเผ่าไทย นายฉัตรชัย จันทร์พรายศรี นายปกรณ์ มหัทนพ นายเลิศวิโรจน์ โกวัฒนะ นายฐิติเชฏฐ์ นุชนาฏ ทั้ง 7 เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นจำเลยที่ 1-14 ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับความเสียหายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และพรบว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พ.ศ. 2560 มาตรา 69 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 86 กรณีทำสำนวนคดียุบพรรคอนาคตใหม่ ไม่ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และขั้นตอน มีลักษณะเร่งรัดคดี คดีนี้โจทก์ฟ้องว่าระหว่างวันที่ 8 กรกฎาคม ถึง 11 ธันวาคม ปี 62 คณะกรรมการกกต.จำเลยที่ 8-14 ได้แต่งตั้งจำเลยที่ 1-3 ให้เป็นประธานกับคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวน เพื่อรวบรวมหลักฐานและแสวงหาข้อเท็จจริง กรณีมีผู้ร้องกล่าวหานายธนาธรหัวหน้าพรรคและพรรคอนาคตใหม่ โจทก์ที่ 1-2 ว่ากระทำฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองหรือไม่ โดยอ้างว่าโจทก์ที่ 1 ให้พรรคอนาคตใหม่โจทก์ที่ 2 กู้ยืมเงินจำนวน 191 ล้าน 2 แสนบาท ซึ่งประธานและคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนจำเลยที่ 1-3 ทราบระเบียบแล้วแต่ไม่ได้กระทำให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และขั้นตอน กลับร่วมกันทำรายงานการไต่สวน พร้อมทั้งสรุปสำนวนการสืบสวนและไต่สวน เสนอจำเลยที่ 4 เพื่อพิจารณาทั้งที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับโจทก์ทั้งสอง จึงถือได้ว่ายังไม่มีการไต่สวนตามกฎหมาย และเป็นการละเว้นการกระทำอันมิชอบ และมีการกระทำมิชอบอื่นๆ ขอให้ศาลลงโทษ ศาลพิจารณาข้อเท็จของกฎหมาย แล้วเห็นว่า การแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวน เพื่อรวบรวมหลักฐานและแสวงหาข้อเท็จจริง กรณีมีผู้ร้องกล่าวหานายธนาธร อดีตหัวหน้าพรรคและพรรคอนาคตใหม่ เกี่ยวกับเงินกู้ยืมเป็นการแต่งตั้งไปตามอำนาจหน้าที่ พรบว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พ.ศ. 2560 ระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวน การไต่สวน การวินิจฉัยชี้ขาด พ.ศ. 2561 และคณะอนุกรรมการวินิจฉัย ได้ทำความเห็นเสนอกกต.พิจารณาตามอำนาจหน้าที่ โดยการพิจารณาเรื่องที่จะเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคอนาคตใหม่ โจทก์ที่ 2 เริ่มวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 62 ที่จำเลยที่ 8 ถึง 14 มีมติในที่ประชุมว่าเพื่อให้การดำเนินการต่อกรณีที่กล่าวหาว่ามีการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับพรรคการเมืองเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงให้เลขาธิการกกต.จำเลยที่ 4 ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองพิจารณาและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 โดยในส่วนของอำนาจหน้าที่กกต.จำเลยที่ 8 ถึง 14 กรณีดังกล่าวศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีคำวินิจฉัยไว้แล้วในคดีที่มีการยื่นคำร้องยุบพรรคโจทก์ที่ 2 ว่าชอบด้วยกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ซึ่งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาลองค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐ ตามรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 มาตรา 211 การกระทำของจำเลยทั้ง 14 คน จึงไม่เป็นความผิดตามฟ้อง จึงพิพากษายกฟ้อง